สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำละครใหม่ช่อง 3 คลิปนี้มีทั้งหมด 2 เรื่อง ซึ่งเป็นละครเย็นก็ไปดูกันเลยว่าใครเป็นนักแสดงนำและชื่อเรื่องว่าอะไร เรื่องแรก 18 มงกุฎสะดุดเลิฟ ได้นางเอกสุดฮอตของช่อง 3 แจ็คกี้ชาเคอลีน มาประกบคู่กับพระเอกมาดเข้ม เพชรกิจ ซึ่งละครเรื่องนี้ก็มีการบวงสรวงแล้วก็เปิดกล้องถ่ายทำไปแล้วนะคะทุกคน อีกไม่นานเกินรอก็คงจะได้รับชมกัน เรื่องต่อมา รักสุดใจยัยตัวแสบ แค่ชื่อเรื่องก็ชวนจิ้นชวนฟินแล้วนะคะทุกคน แถมยังได้พระเอกสุดหล่อที่เราชื่นชอบ อย่างออกัสวชิราวิทย์มาประกบคู่กับนางเอกน้องใหม่ พีพีปุณปีดี นางเอกดาวรุ่งที่น่าจับตามอง อีกหนึ่งคนของช่อง 3 เลยนะคะทุกคน ก็มารอดูกันว่าเคมีของคู่นี้จะเข้ากันไหม เผลอๆอาจจะกลายเป็นคู่จิ้นสุดฮอตของช่อง 3 อีกคู่หนึ่งก็ได้นะคะทุกคน คลิปนี้ก็คือการมาอัปเดตสั้นๆ แล้วกันนะคะสำหรับการอัปเดตละครใหม่ของช่อง 3 นะคะ ซึ่งเป็นละครเย็นทั้งหมด 2 เรื่องเลย ใครรอดูเรื่องไหนก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นมาบอกกันได้นะคะทุกคน ส่วนคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้นะคะ มีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดเนี่ย เราก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย